สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ เรามีตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ และมีตัวย่อของโรงเรียนคือ ทมคสาม เลขสามหมายถึง โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใยของเรา สร้างขึ้นเป็นลำดับที่สามของเทศบาลเมืองมหาสารคามของเรานะคะ มีสีประจำโรงเรียนของเราคือ สีขาว สีแดง โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าศูนย์หก ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สามเจ็ดแปด บุคคลที่เราควรรู้จักในโรงเรียนของเราคือ ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสิทธิชัยสมศิลา รองผู้อำนวยการสถานศึกษามีสองท่านด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง นางบุญชู ชัยวงศ์จันทร์ สอง นายอุดม กาลพัฒน์ ครูประจำชั้นชื่อ นางสุรีพร ดอกแก้ว หรือคุณครูฝ้ายนั่นเองค่ะ และยังมีคุณครูในสายชั้นอนุบาลของเราด้วยนะคะ มีใครบ้างเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ ก็มีคุณครูสังวานสุขกลาง คุณครูสิรินภาธนกิจไพศาล คุณครูปราณีศิลรัตนชัย คุณครูสิริพรชนะบุญ คุณครูวิไลวรรณกุลหงษ์ คุณครูอนงนนลือชา เมื่อนักเรียนมาโรงเรียน เราก็จะเก็บอุปกรณ์ และเรียนรู้พร้อมกับทำกิจกรรมต่างๆ ภายในห้องเรียนของเรานะคะ นอกจากนี้เรายังมีห้องต่างๆ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในโรงเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน เช่น ห้องศูนย์สื่อ ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล สวนเกษตร เครื่องเล่นสนาม หรือว่าต้นไม้ต่างๆ ภายในโรงเรียนนะคะ เมื่อเด็กๆไปเรียนรู้ตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆแล้ว นักเรียนควรช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน หรือบริเวณภายในโรงเรียนให้สะอาดน่าอยู่ และปลอดภัยในการเรียนรู้นะคะ สิ่งสำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองโดยการล้างมือบ่อยๆนะคะ การเรียนรู้หน่วยโรงเรียนของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ